โอ้ยนี่จ้าดอกหนึ่ง ตืดทึงตืดทึงทึง โอ้ยมันอยากบานเราบ่ได้เข้ามาเสียแล้ว โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เห่าไหม เฮ้ย ได้นะ นี่อีกบ่นี่นี่นี่ จ้ามาเก็บนำกันจ้ามาเก็บนำกัน นี่ดอกนึง มาเก็บนำกันเด้อจ้า เอ้ยพี่น้อง เนี่ยดอกหน่อยมันกำลังพ่นใบไม้ อืม อืม นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้จ้าพี่น้อง อย่า เอ้ยมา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 เก็บนำกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องชมทุ่ง Channel สิเข้าป่ามาเก็บเห็ดหลังจากหายไป สองมือมือสองมือแล้วไปจ้าไปเบิ่งนำกัน อุ้มมันเคยออก มาจ้า มาไปเลาะนำกันเด้อจ้า ไปเลาะหานำกัน โอ้ยนี่จ้าดอกหนึ่ง ตืดทึงตืดทึงทึง โอ้ยมันอยากบานเราบ่ได้เข้ามาเสียแล้ว โอ้ย บานแล้ว จะไปหยังล่ะ จ้ะ ไปจ้าไปหานำกันอีก ฝนครึ้มฝน มันเลยมืด อืม จ้า หาเบิง โอ้ยพี่น้อง ปึ้งปึ้งตาลืมปึ้งปึ้ง แน่แน่ แน่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เห่าไหม เฮ้ย ได้ไหม มีอีกบ่นี่นี่นี่ นี่ จ้ามาเก็บนำกันจ้ามาเก็บนำกัน นี่ดอกนึง มาเก็บนำกันเด้อจ้า เอ้ยพี่น้อง เนี่ยดอกหน่อยมันกำลังพ่นใบไม้ อืม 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 ดอกนี้ ดอกนี้จ้าพี่น้อง อย่า เอ้ยมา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 เก็บนำกันเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อจ้า อุ้มคน คนบ่เข้ามาคนว่ามันบ่ออกแต่ว่าอุ้มนี่ผันออกเห็ด นี่ดอกนี้จ้าพี่น้องโอ้ยหมดคันเจาะ อืมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย บานเราได้จ้าพี่น้อง บานแล้วจ้า บานแล้วพี่น้องมาบานแล้ว เฮ้ยพุ่นพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งจ้าเบิ้ง อืม พุ่น พุ่น อืม เห็ดบ่ทันออกเพิ่นเฒ่า โอ้ยบานแล้ว เอาไปหยังล่ะ เอาไปหยังล่ะจ้าพี่น้อง บานแล้ว อืม บานโอ้ยหมดคัน โอ้ย หมดคันขึ้นตา เอาดอกบานขึ้นมาไว้เทิงกันจ้า บานเอ๊ะ ดอกนุ่มไว้ลุ่ม นี่จ้าดอกนี้ นี่ ดี ดอกงามๆนุ่มๆ นี่จ้าพี่น้อง อืม ดอกมันบาน นี่ดอกนึง อืม โอ้ย ออกเลยบ่ มันแบบอยากเท่าเลยเด้อจ้าพี่น้อง อยากบานอยากเท่าเนี่ย เอ้ย พี่น้อง มันบาน อือต้นซ้อน บานแล้วเด้อพี่น้อง บานแล้วจ้า ไปจ้าไปเบิ่งน้ำกันตัว หาใส่กับบ่มีพี่น้อง ได้แต่ทอได้แล้วล่ะ ออกป่ามาล่ะ ออกป่ามาล่ะ จ้ะ ทาง ทางลงไปออกไปเบิด มาหามิมกับป่านี่ มากวนมันกับป่านี่ เสียมันจ้ะ พี่น้อง เสียมันหลายโพด มันจ้ะเสียมันเด้เนี่ย เสียมัน ป่าเห็ดก็อยู่นี่ เสียมันก็อยู่นี่ มิมก็อยู่นี่ อยู่ป่าเดียว มันเป็นป่าของหมู่บ้าน ป่าใหญ่เลยจ้ะ แต่ว่าเห็ดมันของมาออกเบิดจุหม่องดอก มันเรียกหม่องออกอยู่เห็ด นี่พี่น้อง ยามันก็หลายหลายคันก้นแล้วคันยังหลายยามัน น้ำมันนี่เป็นหัวเบิด ทางบ้านอื่นมาซาวมัดกลมาสั่น แตกลืมๆอยู่ ทางบ้านอื่นทางขึ้นเนี้ย ทางขึ้นเนี้ย พี่น้องเชียมัน มากลกับมากลนี่ นี่ใบมันพี่น้อง นี่เป็นใบมัน ใบมันแสง เป็นใบยัง ใบจังสี่เป็นเป็นมันเป็นหัวจ้ะ ใบแบบนี้ ไปพี่น้องหอดรถเฮาเหรอ หมุนใส่ก็บ่ได้ตื่มกันอีกดอก หอดรถแล้ว มืด พึ่มคาพึ่มครึ้มฝน ได้ดอกบาน ได้ดอกบานพี่น้อง นี่ก็ได้ได้อุ้มเดียว ถ้าไม่ได้อุ้มนั่นแล้วมันเต็มที่ ดอกนี้ก็งามงาม ตั้งพอเด้อ งามแฮง นี่แหละจ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้าพาเราหาเก็บเห็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในด้วยจ้า สวัสดีค่ะ